สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามาเดิน East Coast Park นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นย่านธงละวานนะคะ คอสวีเบย์นะคะ บรรยากาศหลังจากทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ออกบริหารนะคะ พามาเดินออกกำลังกายบรรยากาศ ยามค่ำนะคะ นี่เรือ เรือสำราญนะคะสำหรับพานักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็มีคนมานั่งพักนะคะเพื่อนๆวันนี้วันเสาร์นะคะเพื่อนๆ คนจะมานอนพักเล่นกินลมชมวิวนะคะเพื่อนๆชมแสงไฟกระทบน้ำทะเลนะคะเพื่อนๆทางด้านนี้ก็จุดชมวิวนะคะเพื่อนๆ ยามค่ำคืนนะคะ ที่เห็นก็มีเรือ เรือใบโบราณนะคะสวยๆนะคะ เงาไฟสะท้อนกับน้ำทะเลนะคะ สวยงามยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆ
他来灯光，他来来灯光。
เห็นเรือใบอยู่ฟากโน้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมีคนตั้งกล้องเนี่ย ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม ตั้งกล้อง ถ่ายบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ วันนี้วันเสาร์คนจะคึกคักนะคะเพื่อนๆ ลงมาทานข้าวเลย แวะถ่ายสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็มีเรือนะคะ นี่เรือสำราญกำลังออกนะคะเพื่อนๆ ชมวิวนะคะ ยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีเรือบรรทุกสินค้าอยู่นะคะเพื่อนๆ มีเรือสำราญนะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็ล่องไปทางใต้ก็เป็นนอร์ทพอยต์นะคะ นี่เรือสำราญนะคะหลังออก นี่เรือ อ๋อเห็นดูใกล้ๆนี่ก็เป็นเรือสายตรวจนะคะเพื่อนๆ เรือสายตรวจ เรือตำรวจน้ำนะคะเพื่อนๆ ในเรือส่งผู้โดยสารนะคะเพื่อนๆ วิ่งเร็วเหมือนกันนะคะ ขาวสีขาวส้มนะคะถ้าเป็นกลางวันนะ เห็นแสงไฟระยิบระยับเลยนะคะเพื่อนๆ ยามเย็นยามค่ำนะคะคนก็จะมาเดิน นี่รถวิ่งยาวเลยนะคะข้ามสะพานนี้ ป้ายยาวเลยนะคะไม่มีป้ายจอดนะคะเพื่อนๆนั่งสบาย ไปถึง ไซวานหอนะคะเพื่อนๆไซวานหอ ยาว เป็นสะพานทางด่วนนะคะ
I mean, to be fair, Hong Kong is good try. It's good. It's always good to like try like that. Just like it's kind of insane of like like living yeah. And it's like I mean also for people like for you guys, it's like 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 from the U K or from Canada or whatever.
นู่นเห็นไกลๆนู่นก็เป็นเซ็นทรัลนะคะ เพื่อนๆ
It's like it's harder to learn language
เป็น ท่าเรือเซ็นทรัล ไกลๆเรือข้ามกำลังข้าม
because English is literally
ไป
yeah.
จิมซาจุยนะคะ จากเซ็นทรัล ไปฝั่งจิมซาจุยนะคะ
You only speak English. I mean, to be fair, we can uh we can uh do you have Duolingo?
I think this is a good way to do it as well because I have uh, Oscar. Oscar has Duolingo, and uh, he's pretty good right now in Mandarin. With like
ตรงนี้ก็เป็นย่านท่าเรือวันชัยนะคะ
Mandarin
ต้นคริสต์มาสยังอยู่นะคะเพื่อน
every day. Like
ๆยังอยู่
I think probably more today. Probably more. Like I think he's probably like an eight hundred. And he actually can have like conversations with like you know like
ตรงนี้ก็
drivers.
เป็นคอสวีเบย์นะคะเพื่อนๆ
Obviously, it's not like perfect.
ด้านหลังก็เป็น
Like if you have like the guy you know a driver like
วิกตอเรียพาร์คนะคะ
like it's like it's quiet and he tries like to speak Mandarin.
อยู่หลังสะพานนี้ ทางโค้งที่รถวิ่งนะคะเพื่อนๆ
Most of the people are so
นี่ก็เป็นเรือ
My two goals right now is like way too busy. So like I was doing it for
เรือรับส่งนะคะ ข้ามฝั่งนะคะ รู้สึกว่าได้ยินเสียงมีเสียง
So Alex was saying
เครื่องบินผ่านนะคะ แต่มองได้ยินแต่เสียงนะคะเพื่อนๆส่งผู้โดยสารขึ้นท่าตรงนี้นะคะ ขึ้นท่า
I mean,
นอตพอยต์นะคะ ไปนอตพอยต์นะ คะ ตรง นี้
Duolingo is also it's like you choose your time. So it's not like Duolingo is like you do it like for an hour, ninety minutes, you need to have like revision and stuff. And it's like Duolingo is like you choose when you want to do it, right?
Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวยทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I was actually like I was
สวัสดีค่ะ